ฮัลโหลฮัลโหลกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็มาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนะครับผมที่น้องๆนะครับผมนะหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่อยากที่จะดูนะครับผมสำหรับการจัดแท็กติกนะครับผมให้เหมือนกับแมนซิตี้นั่นเองนะครับผมในโหมด Manager นั่นเองนะครับผมก็มาครับผมเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาทำให้มันเหมือนกับแมนซิตี้กันนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะมีทั้งแท็กติกแล้วก็แผนด้วยเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่านะเดี๋ยวลองไปดูกันฮะในโหมด Manager ครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสนใจลงโฆษณาโปรดติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่สายฟรีสายพาร์ททุกท่านเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับก็คือพี่น้องประชาชนชาวสปป.ลาวทุกท่านนั่นเองนะครับผมเนาะก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับผมตอน 6 โมงเช้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมกับการอัปเดตเกี่ยวกับเกมฟีฟ่าโมบายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะครับผมหรือว่าการแนะนำอะไรต่างๆนะครับผมนะก็เจอกันตอน 6 โมงเช้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ไปเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของการจัดแท็กติกนะครับผมในโหมดผู้จัดการทีมนั่นเองนะครับผมเนาะก็อ่ะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาลองกันดูนะครับผมซึ่งก็เพิ่งรีไปไม่กี่วันนี้เองนะครับผมสำหรับโหมดผู้จัดการทีมนะครับผมอ่ะอันนี้เนี่ยผมใช้แผนเดิมนะที่เล่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาลองปรับแท็กติกกันดูนะครับผมแต่ก่อนอื่นฮะเดี๋ยวเรามาทำการวิเคราะห์กันสักนิดนึงนะครับผมว่าแมนซิตี้ของจริงเนี่ยนะครับเขาเล่นกันแบบไหนนะครับแล้วก็ใช้แผนไหนนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาจัดกันแบบค่อนข้างที่จะละเอียดสักนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับแท็กติกและแผนที่จะนำมาแกะในวันนี้นะครับนั่นก็คือตอนที่แมนซิตี้นะครับผมพบกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับผมในศึก UCL นั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งแมนซิตี้นะครับผมวันนั้นเนี่ยใช้แผนนี้เลยนั่นเองนะครับ3-2-4-1 อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าในเกมฟีฟ่าเราจะมีแผนนี้หรือเปล่านะครับผมนี่เลยครับผมกองหลัง3คนนี้เลยนะฮะรูเบน ดิอาร์ส อาคันจี้นะแล้วก็เป็นคายวอลเกอร์นะครับแต่จอห์นสโตนเนี่ยนะครับผมขึ้นมาสูงเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นไม่ CM ก็เป็น CDM นะฮะนะใน2ตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าตรงกลางแถว3คนนี้เนี่ยเหมือนจะดันสูงขึ้นไปเป็น2คนนี้น่าจะเป็น CAM หรือเปล่านะแล้วก็ทางซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับสูงขนาดนี้เนี่ยไม่แน่ก็เป็น LM นะแล้วก็ RM นะครับผมแต่ไม่น่าจะถึงขั้นเป็น LWRW นะครับผมหน้าเป้าแน่นอนครับเป็น Erling Braut Haaland นั่นเองนะฮะก็นี่เลยนะครับผมหัวหอกนะฮะเดี่ยวๆเลยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของแท็กติกของแมนซิตี้กันต่อเลยแล้วกันนะครับผมแผนเป็นประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นในช่วงของครึ่งแรกนะครับผมอันนี้เป็นการเริ่มเขี่ยนะครับผมก็ดูได้จากภาพนะครับผมเนี่ยฮะพอหลังจากที่เขี่ยแล้วนะครับผมนั่นแปลว่านะครับแมนซิตี้เนี่ยนะครับทำการบิวอัพนะครับผมจากแดนหลังนั่นเองโดยการที่นะครับผมปล่อยให้นักเตะนะครับ overload ขึ้นไปนะครับผมในส่วนของไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับผมนะจะมาเล่นแถวบริเวณนี้กันทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าดันสูงขนาดไหนนะครับผมนี่ครับผมดูครับผมสังเกตได้ว่าเนี่ยอาคันจี้นะทุกคนนะครับฝั่งนี้นะฮะนี่ครับรูเบนดีอาร์ตนะครับผมนี่คายวอลเกอร์นะครับเห็นไหมครับแมนซิตี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดันสูงเลยนะครับกับแท็กติกนี้นะฮะทุกคนในวันที่เจอกับมาดริดเนี่ยนะฮะดูครับผมซึ่งเนี่ยครับมาดริดเนี่ยถอยลงมาตั้งรับถึงแดนตัวเองเลยนะครับเนี่ยฮะซึ่งนะครับผมดูจากการยืนตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับของนักเตะของแมนซิตี้นะครับผมนะครับก็ถือว่ากดดันฝั่งตรงข้ามเนี่ยสูงเลยนะครับผมอันนี้เป็นช่วงนาทีที่3ของ ครึ่งแรกนะครับผมเดี๋ยวมาดูนาทีต่อมากันเลยนะครับผมนาทีต่อมานะครับผมอันนี้เป็นการลุ้นการทำประตูครั้งแรกนะครับนั่นก็คือตอนนาทีที่6นั่นเองนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมครับผมเห็นผู้เล่นของแมนซิตี้ไหมครับมีการถ่ายไปซ้ายไปขวาโดยการที่ไปกันหมดทั้งก้อนและไปกันแบบเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนาทีต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับเนี่ยฮะถ้าหากดูจากภาพมุมนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมครับผมผู้เล่นเนี่ยนะครับทิ้งผู้รักษาประตูไว้คนเดียวเลยนะครับด้านหลังนะครับผมซึ่งโอ้โหกดดันอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับผมแล้วนักเตะเนี่ยนะครับ overload ขึ้นมาหมดเลยนะครับทุกคนเลยนะฮะในบริเวณนี้นะฮะนะครับจังหวะนี้เนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เป็นภาพเมื่อกี้นะครับที่โรดี้นะครับผมกำลังจะทำประตูตรงบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรื่องนักเตะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะฮะมาดูช็อตต่อมากันเลยแล้วกันนะครับช็อตต่อมานะผมนาทีที่12นะครับทุกคนซึ่งก็ยังคงบีบอยู่นะเนี่ยฮะอาคันจี้นะครับผมโรดี้นะแล้วก็สโตนเนาะทุกคนนะครับซึ่งก็จะเป็นการถ่ายบอลอยู่บริเวณฝั่งของเรอัลมาดริดซะส่วนใหญ่เลยนะครับซึ่งแท็กติกนี้ก็น่าจะประมาณดันสูงอะเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นไงต่อนะฮะอันนี้น่าจะเป็นนาทีที่ลุ้นการทำประตูนะครับนาทีที่12นะฮะนี่ก็เป็นแจ็คกิลิตนะครับผมเนี่ยยกข้ามมาให้เออร์ริงนะครับมงนะครับผมแต่น่าจะไม่เข้านะลูกนี้กูตัวเซฟเอาไว้ได้นะครับผมซึ่งถ้าหากดูจากจังหวะนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นเออร์ริงกับเบอร์โดซิวานะครับผมที่จะคอยเป็นตัวเข้าฮอตในจังหวะที่แจ็คกิลิตเนี่ยนะครับยกข้ามมาตรงนี้นั่นเองนะฮะเนี่ยครับซึ่งผมจะบอกว่านะครับผมในนาทีที่ตั้งแต่นาทีแรกยันถึงเนี่ยนะครับผม20นาทีนะครับก็ยังเป็นฝ่ายของแมนซิตี้นะครับที่กดดันนะทำประตูลูกแรกได้นะครับในนาทีที่ประมาณ20 22นะครับผมเป็นเบนาโดนะครับผมที่ยิงเข้าไปนะครับผมลูกแรกนะฮะต่อมานะผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเกมรับของแมนซิตี้กันบ้างละกันนะครับผมที่ใช้หลัง3เนาะทุกคนนะครับมาดูกันครับสำหรับภาพนี้นะครับผมโอ้โหเป็นนาทีที่82แล้วนะครับผมจากที่แมนซิตี้เนี่ยนะครับนำไปแล้ว 3-0 นะทุกคนนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยเป็นทางฝ่ายของมาดริดเนี่ยนะครับผมทำการบุกบ้างนะครับผมแต่ว่าเนี่ยครับให้ดู วิธีการลงมาเล่นเกมรับของนักเตะแมนซิตี้นะครับผมในตรงนี้นะครับซึ่งก็จะรวมถึงเกมรับทั้งหมดนั่นเองนะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะครับขึ้นหมดลงหมดนั่นเองนะครับผมลงมารับทุกคนเลยนะครับเนี่ยฮะขนาดแจ็คกิลิตเนี่ยยังลงมาในเยอะเลยเนี่ยผมเนี่ยฮะเบโดโดซิวานะครับผมเนี่ยฮะลงมากันแบบทั้งแผงขึ้นทั้งแผงเหมือนกันนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งถ้าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเป็นการบีบผู้เล่นเนี่ยนะครับเข้าไปบีบเนี่ยนะครับผมถึง2ถึง3คนเลยนะครับผมซึ่งก็เบโดโดเนี่ยก็อาจจะบังทางของเนี่ยฮะมาโกอาเซซิโอเนาะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับผมแต่น่าจะใช่แหละนะครับเนี่ยฮะเป็นการกดดันเข้าไปทีละ2คนแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็ทำให้คนที่มีบอลเนี่ยนะครับก็เล่นยากด้วยนะครับแต่ดูสิครับถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยนะฮะก็ผู้เล่นของมาดริดเนี่ยแทบจะไม่มีใน กรอบตรงนี้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนแหละครับผมก็คงจะทำประตูได้ยากแหละนะครับผมเพราะว่านักเตะของมาดริดเนี่ยนะครับไม่ได้เข้าไปอยู่ในกรอบอันตรายเลยนะครับมาดูจากตรงนี้ครับผมเนี่ยฮะเป็นการกดดันเห็นไหมครับผมซึ่งแปลว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือว่าเกมรุกนะครับผมเนาะก็เนี่ยครับแมนซิตี้ก็จะพยายามเข้าไปบีบผู้เล่นเนี่ยนะครับผมเห็นไหมแม้จะเป็นคนเดียวก็ตามนะแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเข้ากันแบบไปลุมเลยอ่ะนะครับผมแบบนี้นะครับซึ่งก็ทำการกดดันได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมนะซึ่งจากตรงนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นการแย่งบอลนะแล้วก็เป็นจังหวะสวนกลับต่อนะครับผมนี่ครับผมเป็นจังหวะสวนกลับเลยนะครับผมเห็นไหมนักเตะนะครับผมเนี่ยฮะของแมนซิตี้นะครับผมก็วิ่งขึ้นเลยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนมีบอลแล้วเนี่ยนะครับผมช่วยกันวิ่งขึ้นเลยนะครับเนี่ยฮะแล้วโดยเรียงตามตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับผมนะซึ่งอัลวาเรสเนี่ยนะครับก็น่าจะเปลี่ยนกับเออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามานะครับผมเนาะก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดยังไม่เปลี่ยนก็น่าจะเป็นเออร์ลิงนะครับจังหวะต่อมานะครับผมอันนี้ก็เครดิตให้กับเป๊ปนะครับผมที่ เอาความสดความใหม่ของอัลวาเรสนะครับผมเนี่ยฮะที่เพิ่งเปลี่ยนลงมานะครับผมแทนเออร์ลิงนะครับเนี่ยฮะก็ทำประตูไปได้นะครับหลังจากที่ผู้เล่นของมาดริดเนี่ยนะครับก็ดูแล้วยังคงเป็นชุดเดิมอยู่นะครับก็คงจะเหนื่อยล้าลงไปบ้างแล้วแหละครับพอมาเจอกับความเร็วความสดของอัลวาเรสก็เสียไปอีก1ประตูแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเราต้องมีตัวสำรองเอาไว้ด้วยนั่นเองนะ นะครับก็จบเกมนะครับตามนี้นะครับผม 3-0 ในคืนนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเช็คทีมของเรากันนะครับว่าเราจะจัดได้ประมาณไหนนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่การจัดแผนก่อนเลยนะครับผมซึ่งเราจะจัดเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าใน FIFA Mobile มีหรือเปล่านะครับโอเคครับผมซึ่งแผนที่ผมเห็นมานะครับที่น่าจะคล้ายที่สุดแล้วน่าจะเป็นแผนนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเสียดายตรงที่ไม่เหมือนตรงกองหน้า2คนนี่แหละนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันก็น่าลองใช้ดูเหมือนกันนะสำหรับแผนนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปจัดดูครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดนักเตะให้ตรงตามตำแหน่งสักครู่แล้วกันนะครับคุณดูฮะเอาละครับผมซึ่งถ้าจัดออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้คล้ายนะครับผมนักเตะก็จะโหโดนลด skill boost กันลงไปเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าก็คล้ายที่สุดแล้วล่ะนะผมสำหรับแผนนี้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของแท็กติกกันบ้างแล้วกันนะครับผม มาดูในส่วนของแท็กติกกันบ้างแล้วกันนะครับผมซึ่งผมก็ได้ลองปรับดูแล้วก็ขายที่สุดแล้วล่ะนะครับผมมาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมมาดูในเรื่องแรกกันเลยแล้วกันนะครับผมการสร้างเกมรุกนะครับตั้งแต่หน้าประตูตัวเองนะครับผมโอ้โหนี่ฮะความเร็วเกมนะครับผมเนี่ยฮะซึ่งผมเลือกเป็น3ขีดเลยนะเนี่ยซึ่งแมนซิตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นเร็วนะสวนเร็วนี่ครับเนี่ยฮะแทงเร็วอะไรแบบนี้เลยเนี่ยผมส่วนที่2นะครับผมเป็นระยะการส่งบอลนะครับผมเนี่ยฮะระยะการส่งบอลเนี่ยผมคิดว่านะน่าจะเป็นการส่งแบบนี้นะเป็นการส่งแบบเร็วแบบนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าการส่งแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือการที่จะเคลื่อนนะครับผมเคลื่อนนักเตะทั้งหมดเนี่ยนะครับขึ้นมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับผมว่ามันเหมือนนะแต่ถ้าเกิดเป็นอันอื่นเนี่ยนะครับดูครับจะค่อยๆเคลื่อนขึ้นมานะผมเนี่ยทีละตำแหน่งแต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับผมดูนะครับ2ตำแหน่งนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะบุกเริ่มบุกขึ้นมาเลยนะครับผมก็น่าจะเหมือนสุดละผมว่าอันนี้นะครับต่อมานะผมเป็นแนวคิดการเล่นนะครับแนวคิดการเล่นแน่นอนนะครับผมแมนซิตี้เนี่ยขึ้นไปบุกฝั่งนี้ส่วนใหญ่เลยนะผมคิดว่าน่าจะเน้นการบุกเป็นหลักนะครับไม่น่าจะเน้นสมดุลหรือตั้งรับแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยเน้นบุกเนี่ยเหมือนสุดละเนี่ยผมเนี่ยฮะน่าจะแบบพับกระดานบุกเลยอะนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็การควบคุมตำแหน่งนะผมมองว่านะการเล่นเนี่ยนะครับจะเป็นการเล่นแบบอิสระนะของนักเตะนะครับผมซึ่งดูจากเควินเดอะบอยนะครับผมนะหรือว่าบางทีเนี่ยนะครับที่คายวอลเกอร์นะหรือเบร์นาร์โดซิลวานะผมอยู่ทั่วสนามเลยนะครับเบร์นาร์โดซิลวาเนี่ยจากฝั่งนี้เนี่ยยังมาช่วยเกมรับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมครับอันนี้เป็นการเล่นแบบโดยรวมนะครับต่อมานะผมเดี๋ยวเรามาดูการบุกกันบ้างนะครับผมอันที่2นะครับการบุกอันนี้นะครับผมการบุกเนี่ยนะครับก็อันนี้จะเป็นการส่งบอลในตอนที่จะเข้าทำนะผมมองว่า ถ้าเกิดต่ำไปเนี่ยนะครับมันก็จะดูเป็นการส่งแบบรอบคอบนะซึ่งผมคิดว่าแมนซิตี้ไม่ได้ส่งแบบรอบคอบแบบถึงขั้นแบบนี้นะเพราะว่าสไตล์แมนซิตี้เนี่ยมันแบบเน้นส่งเนี่ยนะครับเน้นขยับหาช่องนะครับผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนสุดละอันนี้ซึ่งถ้าเกิดส่งเร็วเกินไปเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเออร์ลิงเบลเนี่ยไม่ได้ดึงกองหลังออกมาขนาดนั้นนะเพราะว่าเออร์ลิงเนี่ยอยู่ในโซนการโขกการโหม่งเลยด้วยซ้ำนะผมคิดว่าเหมือนอันนี้สุดละนะครับอันนี้น่าจะเหมือนที่สุดละนะผมเนี่ยนะครับ โอเคมาดูการเปิดบอลแมนซิตี้นะครับผมในเกมนี้เนี่ยนะครับก็ใช้การเปิดบอลเยอะพอสมควรนะครับซึ่งก็ถ้าเกิดเปิดสูงไปเลยเนี่ยอันนี้ก็จะมันดูว่ามันจะเปิดพร่ำเพรื่อเกินไปนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเปิดแบบกลางๆเนาะลากมาถึงเกือบริมเส้นนะครับผมแล้วก็ค่อยเปิดอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่1เนี่ยไม่น่าใช่นะโอเคการเปิดบอลเอาเป็นว่าเราจะเลือกไว้ที่2แล้วกันนะครับผมแนวโน้มการยิงนะครับแนวโน้มการยิงนะฮะซึ่งก็ถ้าเกิดเป็น2ขีดแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการยิงแบบกลางๆเนาะนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเป็นการยิงไกลแต่ผมคิดว่านะแมนซิตี้นะครับจะ overload นักเตะนะเห็นปะทุกคนนะครับดูจากตำแหน่งของกองหลังนะขึ้นไปเนี่ยผมเนี่ยซึ่งจะเป็นการที่ overload นักเตะเข้าไปเยอะๆเลยนะในฝั่งของผู้เล่นนะผมว่าอันเนี้ยคล้ายสุดนะครับซึ่งแนวโน้มการยิงเราจะเลือกเป็น1ขีดนะทุกคนนะครับมาดูการคุมตำแหน่งในการบุกกันบ้างนะผมซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่อิสระนะเพราะว่า ถ้าจำได้นะครับผมนักเตะเนี่ยนะครับจะยืนเรียงตามตำแหน่งของตัวเองเลยนะครับดังภาพนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยฮะ นะครับผมซึ่งเกมบุกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นการบุกแบบเป็นระบบนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมรับกันบ้างนะครับผมการตั้งรับนะฮะในส่วนของการตั้งรับแน่นอนนะครับผมเนี่ยผมคิดว่านะกดดันสูงนะกดดันสูงแบบนี้เลยเนี่ยไม่น่าใช่กลางหรือต่ำแน่นอนเนี่ยผมคุมโซนแน่นอนนะครับนี่ฮะผมคิดว่านะน่าจะเป็นการบุกแบบบีบแบบนี้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะผมเป็นระยะห่างในการยืนคุมคู่ต่อสู้นะผมคิดว่าเนี่ยฮะเป็นการที่เข้ายืนแบบประชิดแบบนี้เลยนะผมคิดว่าน่าจะคล้ายสุดละนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสำหรับระยะห่างนะครับผมในการเล่นแต่ผมคิดว่านะแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะปิดช่องการส่งบอลการถ่ายบอลของคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับต่อมานะผมความก้าวร้าวแน่นอนนะครับที่เราเห็นกันนะครับผมเตะเนี่ยนะครับก็จะเข้าลุมเลยนะครับผมลุมผู้เล่นที่มีบอลนะฮะก็น่าจะเป็นเข้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนะผมการคุมพื้นที่นะผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ตั้งกับดักล้ำหน้าหรอกแต่ว่าน่าจะเป็น คุมพื้นที่มากกว่านะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าจะเหมือนไหมเดี๋ยวเราลองกดแรงหนึ่งตาดูนะครับผมกดบันทึกการใช้ไปนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปกดกันนะครับทุกคนนะฮะก็ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่เหมือนหรือประการใดนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาการวิเคราะห์ในตอนต้นนะครับที่เราวิเคราะห์จากรูปภาพแท็กติกแล้วก็แผนของแมนซิตี้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับลองเอาไปปรับดูกันก็ได้นะครับผมเอาตามที่เพื่อนๆคิดว่าเหมือนที่สุดแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองกดเลยนะครับหนึ่งตาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคนนะครับ
カードナイトゲームでお楽しみください。実況は私、西岡明彦。解説には福西崇史さんをお迎えしています。実況は西岡明彦。解説には
เกือบเหมือนเลยนะครับผมแมนซิตี้กับมาดริดในคืนนั้นนะครับซึ่งมาดริดในคืนนั้นเนี่ยก็ใช้แผน 4-3-3 Holding นะทุกคนนะครับโอ้โหมาดูจังหวะนี้ นะครับ นี่ดูครับผมแต่ว่ากองหลังเนี่ยยังไม่ขึ้นมาสูงเท่าของแมนซิตี้นะกองหลังฝั่งเรานี่ครับ นี่ กดดันอยู่นะโอ้โห โดนสวนครับ โอเคผมว่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ เล่นกันยากอยู่พอสมควรนะแต่ว่าแท็กติกแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเสียตรงที่นักเตะเนี่ยอาจจะเหนื่อยง่ายนะครับผม ไม่น่าจะเหมาะกับการที่กดแบบออโต้เนาะที่เราจะเล่นหลายๆแมตช์อย่างนี้นะครับอ้าวเปิดมาอีกแล้วครับผมโอ้โหเบนเซม่าได้บอลลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห วันนี้เราเปรียบซะเบนเซม่าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในคืนนั้นก็แล้วกันนะครับได้มา1ประตูแล้วครับผมจากการโยนของยาย่าตูเร่หรือใครสักคนนี่แหละนะครับดำๆเหมือนกันนะ โอเคครับผมได้มา1ประตูนะครับโดยคารินเบนเซม่านะครับ มาดูครับผม เราก็ค่อนข้างโอ้โหบีบเนี่ยฮะ ไล่บอลกันโอ้โหเนี่ยฮะได้บอลกลับมาอีกแล้วครับผมโอ้โหแต่เสียฟาวนะ นะครับ
再度ファールがありました。
อ่ะเปิดมาครับผม อ่ะไปแล้วผมนักเตะเราวิ่งขึ้นมาแล้วครับผมเนี่ยฮะวิ่งหาช่องโอ้โห <laughs> จะเปิดแรงไปหน่อยนะ อุ้ยถึงปะเนี่ยโอ้โหเกือบทันแน่
タイミングが合わなかったようです。相手ボールのスローインです。前方に
โอเคเราน่าจะเก็บได้อยู่ เนี่ยครับ stamina นักเตะไอ ค่าพลังบนหัวนักเตะเนี่ยเริ่มเหลืองนะบางคนเนี่ยผมเนี่ยฮะ
カントナ。
ซึ่งผมคิดว่า
ランパード。
มันน่าจะไม่ดีต่อการที่เราจะกดแบบเล่นอัตโนมัตินะ แต่ถ้าเราจะเอาชนะแมตช์ต่อแมตช์เนี่ยก็อาจจะได้อยู่นะแท็กติกลึกแล้วก็แผนเนี่ยนะครับ ไปเนี่ยครับนักเตะก็จะเหนื่อยแล้วนะแต่ผมคิดว่า ช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะกรอบเลยนะถ้าเรา ไม่ปรับแท็กติกเพื่อที่จะรักษา สกอร์เอาไว้นะครับเนี่ยฮะ ดูครับผมทำลายเกมรับคู่ต่อสู้ได้ดีเลยเนี่ยผม นะครับแต่ผมคิดว่านะ พอเปลี่ยนเป็นครึ่งหลังแล้วเนี่ยเราอาจจะ ปรับแท็กติกให้แบบเป็นตั้งรับหรือเป็นการควบคุมหรือโต้กลับอะไรแบบนี้นะผมคิดว่าถ้าเราจะใช้ แบบนี้ทั้งเกมเลยเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับ
前に運びます。
นักเตะอาจจะกรอบได้เนี่ยผม
どうだ、
อุ้ยเซฟได้ครับ <coughs> นะผู้ เท่าที่ดูนะผมผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาทำประตู หน้ากรอบของเราแบบจ่อๆมากเลยนะครับจะเป็นการยิงไกลเลยนะครับผมก็จะเป็นโอ้โห ถือว่าทำประตูได้ยากนะครับผมสำหรับคู่แข่งนะนี่ฮะดูครับโอ้โหจังหวะนี้คล้ายเลยครับนี่ฮะ
これは決めたい。
คล้ายเลยครับเนี่ยครับ stamina นักเตะมันหมดครับผมมันเลยจังหวะนี้ก็เลยเสียไปนะนี่ครับ ตอนนี้เป็นนาทีที่59นะครับผม นี่ครับ โอ้โหมียิงไกลด้วยเหรอ
難なくシュートを防ぎました。
<laughs> อ่ะ
デクラン・ライス。
ผมว่าเราคงต้องรักษาสกอร์นะครับ 1-0 ก็น่าจะชนะแล้วแหละเนี่ยผม
ゴー。
โอเคตัดได้นะจังหวะนี้ ยกข้ามมาอีกแล้วครับผมโล่งๆเลยนะทีนี้แต่ stamina นักเตะหมดครับแดงแล้วครับ ได้โคก ผมว่าเราน่าจะต้องลด
ヨハン・クライフ。
แต่เดี๋ยวลองดูจังหวะนี้ก่อน โอเค
きたのはランパード。
เอาละครับนาทีที่80นักเตะเริ่มแดงแล้วนะ โอเคครับยังแย่งได้ครับเปาตอเรสทำงานได้ดี โอเคผมว่าจังหวะเนี้ย กดเป็นการควบคุมไว้เลย
ピッチに入ります。
เซฟ ถือว่าเซฟสกอร์ไว้หน่อยนี่ครับ
ラファエル・レオン。ボールをはっきりクリアしたい。
โอ้โห <laughs>
ここは
เปดี้ยิงไกลเลยเหรอ
キープか、追加点か、選択はどっちだ。
อ่ะโอเคครับผมก็น่าจะจบตรงนี้นะครับผม 1-0 <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่รู้ว่า เหมือนหรือคล้ายเท่าไหร่นี่ครับผมแต่ว่าก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมเอาไปเป็นการบ้านต่อนั่นเองนะครับผมก็คือเอาลองไปปรับแล้วก็ไปลองคิดต่อกันดูนะครับผมว่าจะเอาแบบไหนดีนี่ครับผมอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จัดให้แล้วนะครับผมสำหรับแท็กติกแล้วก็แผนแบบแมนซิตี้นั่นเองนะครับผมก็คนขอมากันเยอะเลยนะครับก็มีโอกาสได้ทำให้แล้วนี่ครับโอเคครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ